อย่าพยายามให้ดราม่ามันใหญ่ไปกว่านี้นะครับผม ถ้าหากว่าคุณดูคลิปไปเรื่อยๆ คุณอาจจะเข้าใจเองว่าดราม่านี้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะพูดบรรยายคลิปไปก่อนละกัน คือในช่วงเนี่ยผมก็ได้ทำการมาขุดแร่แต่เพราะว่าแร่ในกระเป๋าผมมันเริ่มน้อยนะ คือผมไปขุดแร่เรื่อยๆ แต่ สุดยอดเลย ภาพตอนนี้คือกำลังฟาร์มแบบเป็นบูกายฟาร์มไม่ใช่ไอเตี้ย farming ครับตอนนี้ เจอซอมบี้ที่ไหนก็ตีนะ ไม่ใช่อะไรคือรำคาญนั่นแหละ แล้วตัดภาพมาตอนที่สร้างอาวุธเลยนะ ผมได้ทำการอยากได้ดาบกล้วยตอนเนี้ย เพราะว่ามันเหลืองดี ผมได้ตีออกมาครับผมก็ มันก็คือดาบกล้วยนั่นแหละนะ นี่ กล้วย ผมชอบกล้วยเลยนะครับผม คือด้วยความที่คลิปนี้มันเป็นคลิปดราม่าเนาะ ก็เลยต้องใส่เพลงอะไรที่มันเข้ากับดราม่าหน่อย พอผมทำดาบเสร็จเนี่ย ผมได้ดู stat ดาบ แล้วพอคิดว่ามันดีกว่าอันที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย ก็ทำการเอามาอัปเกรดเลยนะครับผม ก็ตอนแรกผมก็จะเอามาใส่ rune แหละแต่ว่าไม่มี rune นะ แล้วก็มาตีดาบเล่นอีกประมาณ 2-3 เล่มนี่แหละ แล้วผมก็ได้มาทำชุดเกราะใหม่นะ เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ skin ชุดเกราะอันที่ผมมีอยู่แล้ว คืออันชุดเกราะเดิมผมเนี่ยมัน skin มันแบบเป็นเหมือนเป็น skin ขรุขระมันไม่เท่แบบ แล้วก็ได้มา craft ดาบเพิ่มอีกอันนึงด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกอันเนี้ย ในตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ forge แร่ forge อาวุธ แล้วก็ forge เกราะมาเยอะมากๆครับผม เพื่อที่จะหาอาวุธที่มันดีที่สุดนะ เมื่อกี้ผมได้ค้อนไปแต่ค้อนมันก็เป็นค้อนที่ทำมาจาก copper อ่ะ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ ผมก็ได้เอาอาวุธที่ผม forge อะไร forge มาไปขายครับผม ซึ่งมันค่าราคาค่อนข้างไม่ดี ผมได้มาที่โลก Forgotten นะครับผม แล้วก็ไปหา quest ทันทีโดยการที่มาคุยกับตาลุงคนนี้ครับผม คุยเสร็จเนี่ยผมต้องไปหากัปตันโรวินครับผม ซึ่งกัปตันโรวินจะอยู่ที่ชั้นบนนะ พอผมมาถึงเนี่ยผมก็ได้รีบรับ quest กับกัปตันโรวินครับ ภารกิจ quest แรกนะก็คือ จัดการกระดูกโง่ๆ10ตัวครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับผม ผมได้ลองเอาดาบแล้วก็ชุดเกราะที่มีมาสู้กับกระดูกดูสู้คือมันสู้ได้ง่ายครับผมทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า quest แรกเนี่ยอาจจะไม่ยากมากครับผม พอผมสู้เสร็จเนี่ยคือ ผมก็ได้เงินมา 6,000 ครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็คือการเอาเงินครับผม ไปทำการซื้อที่ขุดใหม่นั่นเอง เพราะว่าที่ขุดที่ผมมีอยู่ มันไม่สามารถขุดหินที่โลก Forgotten ได้ครับผมไม่ได้แม้แต่ก้อนเดียว พอผมซื้อที่ขุดใหม่มาเนี่ย ผมได้รีบ test นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Forgotten เอาตรงๆผมไม่ต้องย้ำก็ได้ว่าไม่จ่าย 20ครับผม เพราะว่าเพื่อนผมก็ไม่ได้เอาอะไรมากอยู่แล้ว ผมได้ลอง test น้ำยานะครับผมแต่ว่ากินไม่หมดแล้วก็เอาไปตี มันก็เลยไม่ได้ผลจากน้ำยานะ ผมลองกินน้ำยาครับผมซึ่งน้ำยาเนี่ยมันช่วย boost โชคได้5นาที บวกกับ boost โชคคูณ2ข้างบนเนี่ยผมว่าอาจจะได้ของดีมาเยอะก็ได้ แต่หลังจากที่ผมขุดไปเนี่ยไม่ได้บ้าบอคอแตกอะไรกลับมาเลย ด้วยการขุดเมื่อกี้ทำให้ผมได้แร่มาค่อนข้างเยอะมากผมไม่เยอะขนาดนั้นหรอก ทำให้ผมเนี่ยทำการมา forge อาวุธแล้วก็ forge เกราะเพิ่มครับผม ซึ่ง มันก็ค่อนข้างเกลือแล้วแหละ พอผมทา forge เสร็จเนี่ยผมได้ทำการมาลองดาบใหม่ครับผม ซึ่งมันเป็นดาบคาตานะนะ คือ damage เนี่ย ต่อ damage ต่อวินาทีมันอาจจะเบากว่าเมื่อกี้นิดหน่อยแหละ แต่ว่ามันเท่ครับผมก็เลยใช้ดาบคาตานะ มันเบากว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับนิดแบบนิดมากๆอะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลเสียอะไรมาก ผมได้ทำการลองกินน้ำยาหลายอย่างครับซึ่ง โอ้โฮน้ำยาฟิตมาก น้ำยานี้ทำให้เราขุดเหมืองเร็วขึ้นนะครับผม ผมก็ได้กลับมา forge เกราะครับผมเพราะว่าเกราะที่ผมมีมันทุเรศเหลือเกิน และผมก็ได้สิ่งที่ผมต้องการด้วยก็คือเกราะหนักครับผม ผมต้องการเกราะหนักมากครับผมเพราะว่าเกราะที่ผมมีอะมันค่อนข้างกาก แล้วผมก็ได้ทำการดู stat ครับผมอื้อฮือ stat ค่อนข้างดี แล้วก็มา ทำถุงมือครับผมจริงๆตอนแรกผมไม่ได้อยากได้ถุงมืออยากได้ดาบมากกว่าแต่มันได้ถุงมือได้ไงก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาเช็ก stat ถุงมือครับผมสรุปคือมันดีกว่าคาตานะที่ผมมี ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงมือเสียเลยครับผม สักพักผมก็ทำการทำ quest ของกัปตันโรวิน quest ที่2เสร็จแล้วครับผม ซึ่ง มันก็ไม่ได้เงินอะไรมาขนาดนั้นหรอก แล้วผมก็ทำการมา forge แร่ forge อาวุธ forge เกราะอะไรเพิ่มครับผมเพราะว่า อาวุธที่ผมมีมันค่อนข้างกระจอกงอกง่อยครับผม ซึ่งที่ผมได้ก็คือเคียวครับผม เป็นเคียวเลยอะ ผมได้ทำการลองดู stat เคียวครับผม damage ต่อวินาทีเนี่ยมันดีกว่าไอ้ถุงมือที่ผมมีครับผมก็เลยเอามาอัปเกรดใส่ rune อะไรครับผม คือการใส่ rune อะตอนแรกอะตอนที่ผมเล่น ID อื่นผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยใส่ rune เลยนะ แต่พอผมมาใส่ rune ID นี้เนี่ยมันรู้สึกมันช่วยได้เยอะมากครับผม ผมได้มาลอง test เคียวครับผมค่อนข้างโหดนะ เอาจริง ค่อนข้างโหดนะถ้าเทียบกับ ไอ้ถุงมือโง่ๆเมื่อกี้ครับผม ซึ่ง quest ที่3เนี่ยมันก็เป็น quest ที่พอทำได้แหละครับผม นะพอทำได้นะครับไม่เหมือน quest ที่4 quest ที่4ของกัปตันโรวินนี่ เป็น quest ยอดมนุษย์นะครับผม
ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการมาฟาร์มมอนฟาร์ม quest อะไร แล้วก็มาทำการ forge
แร่ครับผม ซึ่งการ forge เนี่ยผม forge เล่นๆนะไม่ได้เอาจริงจังอะไรมากเพราะผมรู้ว่าประสิทธิภาพมันค่อนข้างกากแล้ว
แล้วผมก็ตั้งใจตีให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดครับผมตีมา stat กากมากเอาไปขายดีกว่า คือช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างหิวเงินเนี่ย ก็เลยทำการ forge แร่เยอะๆนะ
เพราะว่าด้วยความที่ที่ขุดผมเนี่ยมันไม่สามารถขุดหิน HP ไม่ใช่ดิ มันไม่สามารถที่จะ
แกนของหินบะซอลต์ได้ครับผม มันทำให้ผมต้องการเงิน 10,000 เนี่ยเพื่อที่จะซื้อที่ขุดใหม่ที่มันสามารถขุดได้นะครับ ซึ่งผมก็จะเอาแค่นั้นแหละนะครับผม แล้วค่อยไปคิดดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมก็ได้เคียวมาอีกอันนึงครับผมแต่ว่า stat มันค่อนข้างกากกว่าเคียวที่ผมมีก็เลยขายทิ้งไป damage ต่อวินาทีมันค่อนข้างน้อยกว่านะครับ และช่วงนี้ผมก็ได้มาฟาร์ม quest ครับผมเพราะว่า ผมอยากที่จะได้เงินเร็วๆนะครับผมซึ่งผมก็ตายหลายรอบมากนะ ช่วงนี้ ซึ่ง quest เนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกครับแค่ตี กระดูกแล้วก็หาแร่ตาแค่นั้นนะครับ นี่ผมก็ได้มาตีหมวกใหม่ด้วยนะครับผมซึ่ง ตีเล่นๆ
สำหรับดราม่าที่บอกไปต้นคลิปคือพวกคุณโดนหลอกกับฮ่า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 
ฉันยืนอยู่ใต้ฟ้า ที่ไม่เร่งรีบ ปล่อยความคิดลอย ไปกับแสงตะวัน หากโลกทั้งใบ จะหมุนช้าลงสักวัน ขอให้เป็นวันนี้ที่ฉันได้ยิ้มเบาๆ